เราจะมาค้น หนังสือไม่ใช่สิ บทความที่เขียนใน Lemon 8 นะ ก็จะ ของคุณ LIN อ่านว่าลินใช่ไหม ลิน ใครอยากไปติดตามไปติดตามได้นะ เขามีข้อมูลดีๆ น่าจะเป็นนักจิตวิทยาหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็เพิ่งเปิดมา จะอ่านให้ฟังแล้วกัน อ่านให้ฟังเพื่อที่จะ ให้ตัวเองได้ฟังนี่แหละว่า เรื่องมันเป็นอย่างนี้ เอาไว้ จะมีให้อ่านไหมล่ะ โอเค เพิ่งดูนะเนี่ยดูพร้อมๆกับเพื่อนๆเลย คนพูดเก่งเขาทำยังไงกัน เพื่อนๆ อ่านตามเนื้อผ้าไม่แต่งเติมเลยนะ นอกจากจะพูดตะกุกตะกักซะเอง คนพูดเก่งทำยังไงกัน เพื่อนๆเคยเจอประสบการณ์ที่เห็นคนพูดเก่งๆกันไหมคะ หลินเคย สังเกตคนที่เขาพูดเก่งๆ หลินชอบฟังเขามาก คือเขาพูดฟังแล้วดูมีสาระ ได้แนวคิดมาเยอะมากๆ รวมถึงสามารถรับมือในหลายๆสถานการณ์ได้อย่างดีเลยค่ะ คือที่หลินเจอมาเนี่ย เขาไม่ได้พูดแบบไร้สาระ นะคะทุกคน ฮ่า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 โอ้โห ตอนที่ฟังเขาพูดอ่ะ คือเคลิ้มมากจริงๆ หลินก็เลยลองไปถามเขาว่าเขามีเทคนิคอะไรในการ มีเทคนิคต่างๆสำคัญ ก็มีดังนี้ค่ะ ข้อหนึ่งก็คือ อย่าว่าข้อหนึ่งเลยเขาไม่มีตัวเลข อ่านหนังสือเยอะๆ โอ้เสร็จเลย จบประเด็นนี้จบเลยค่ะ อ่านหนังสือเยอะๆ เพราะการอ่านจะทำให้เราได้เรียนรู้คำศัพท์เยอะแยะ ค่ะ หรือเราลองเปรียบเทียบกับคำคมในหนังสือ พอเราเห็นเราก็น่าจะนำมาปรับใช้ในชีวิตของเรา เพราะ เราคิดว่ามันดูน่าเชื่อถือ ถ้าเอามาใช้ก็เหมือนเราได้พัฒนาตัวเองไปด้วยค่ะ เพื่อนๆจำไว้นะคะ ต่อไปฝึกเข้าสังคม โอ้โห แต่ละข้อ ไม่มีเลย ฝึกเข้าสังคม การเข้าสังคมมันทำให้เราได้เจอคนหลายรูปแบบ รวมถึงเราสามารถสังเกตการรับมือ การพูดคุยของคนรอบตัวเราได้ค่ะ สังเกตคนที่เขาเก่งๆเขาทำยังไงกัน โอ้ ต่อไปตัวเรา อย่าลืมตัวเรา ข้อ1ข้อ2ข้อ3ก็คงจะเป็นอย่างนี้เนาะ ข้อ3ก็คือตัวเรา ทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ที่ตัวเราค่ะ ถ้าเราตั้งใจอยากจะเป็นคนพูดเก่งตั้งมั่นแล้วฝึกทำให้เก่งขึ้น เรื่อยๆค่ะ LIN นะคะ Lemon 8 ค่ะ หลินค่ะ หน้าตาอย่างนี้นะคะ หน้าตาคุณหลิน โอเคนะคะสำหรับวันนี้เราก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาคลิปใหม่ เสื้อตัวเดิมหรือเปล่า ชอบใส่ซ้ำ